แล้ว แล้วห้าเรื่องนะครับแล้วห้า
เป็นมายาวนานนะครับเป็นเมืองขึ้นเมืองมั่งแต่ก็กลับมาได้เอกราช สีขาวคือศาสนานะครับศาสนาศาสนาสุขศาสนา มาเพื่อให้กำลังใจนะครับกับ น้องสรรเพชญ บุญญามณีประชาธิปไตยมันมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งก็คือมีประธานาธิบดีเป็นผู้บริหารนะครับแต่อีกแบบหนึ่งแบบประเทศไทยมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารประเทศไทยผู้แทนพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปในสภากันเยอะๆจังหวัดสงขลากันเก้าเขตไหมครับพี่น้อง
ครับผมเตรียมธงพร้อมแล้วครับ ยินดีต้อนรับ
ประเทศเป็นของ ไม่แบ่งชั้น ไม่ยอมให้มีเหลื่อมล้ำจะ จะพัฒนาบ้านเรา ร่วมฝ่าฟันมา
ชื่อรัชดาธนาดิเรก ชื่อเล่นว่าการ การที่แปลว่าที่รัก เพราะฉะนั้นทุกท่านในที่นี้ถ้าเจอการที่ไหนเรียกว่าที่รักก็ได้นะคะ บินมาที่หาดใหญ่แล้วก็ไปทำอะไรที่จังหวัดชายแดนใต้ ต้องขอ
ร้องของยุคสมัยส่องมาดังยามเช้าที่แสงตะวันใหม่ให้ทุกคนมีชีวิตใหม่ร่วมสร้างเงินสร้างความมั่งมีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างคนให้เป็นคนดีทำได้ไวทำได้จริงร่วมสร้างชาติให้สามัคคีทำได้
คนเราเวลา จะประสบความสำเร็จ ต้องเริ่มต้นด้วยความรักก่อน ผมมั่นใจว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลายังรักประชาธิปัตย์ มั่นใจว่า เก้าเขตจังหวัดสงขลาผู้แทนจะอยู่ในพรรคประชาธิปัตย์ถูกไหมครับ ดูดบุหรี่ เลยบอกพ่อว่าพ่อผมเจอเพลงกรุงเทพมหานครพ่อตกใจ พ่อแม่พี่น้องครับสงขลาจ๋าพรรคนี้ เจ็ดสิบแปดปี และอีกยี่สิบปีข้างหน้ายี่สิบสองปีข้างหน้าก็จะครบร้อยปีน้องครับ วันไหนที่เราเกิดวิกฤตพรรคประชาธิปัตย์จะมาแก้เสมอเลย อีกกลุ่มหนึ่งเขามองเป็นฝ่ายเสรีนิยมแบ่งกันขั้วจริงๆแล้ว เรานี่แหละ กลับมาก่อตั้ง ตามเจตนารมณ์ของประชาชน
นายกอภิสิทธิ์ก็เสียงดังๆที่ไปฟังช่วงดีๆจากอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีคนที่ยี่สิบเจ็ด
ในจังหวัดสงขลาเขตหนึ่งนั้นคุณสรรเพชญ บุญญามณีเป็นบุคคลที่ผมรู้จักคุ้นเคยมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรและมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะต้องเข้าไปเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องประชาชน ชาวจังหวัดสงขลาเขตเลือกตั้งที่หนึ่งให้ได้ ในการเลือกตั้งที่จะถึงนี้ผมจึงอยากขอโอกาสให้กับคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีความผูกพันกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างคุณสรรเพชญได้มีโอกาสเข้าไปทำงานในสภาครับ ขอความกรุณาเลือกผู้สมัครหมายเลขสี่ในเขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดสงขลาสรรเพชญ บุญญามณีครับ
รับใช้ประชาชน สร้างเงินสร้างคนสร้างชาติตามยุทธ ประชาธิปัตย์ยืนยัดความถูกต้องเคียงข้างพี่น้องของใจมัน เลือกคนทำงานให้สมดังเราตั้งใจทำได้จริงทำได้ว่า อาสาเพื่อบ้านทำงานประชาธิปัตย์เชี่ยวชาญเรื่องดูแลประชาชนรุ่นใหม่สักคนสสสงขลาเขตหนึ่งสักคนเลือกนายสรรเพชญ บุญญามณี สรรเพชญ บุญญามณีถ้าจะเลือกคนดีคนนี้รับ
และชาวผมฟังข้าว มีคนมาสบประมาทพวกเรา ว่า เวทีพรรคประชาธิปัตย์สั้นแปดเขตหนึ่ง มันไม่มีคนตะกล่าวไรกัน ส่งเสียงไปดังขึ้นทำเนียบพี่น้องครับมาแล้วเองสู้มาแล้วเอง เอามา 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 มา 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 บอกแม่พี่น้องครับ ทำตากันเลย ไปกันแค่นี้พี่น้องเอ้ยแต่เดียว เกิดอะไรขึ้นกับผมหลับผิดชอบกันพี่น้องนะ เหนื่อยหรือไม่พี่น้อง เบอร์ ก้อย แรงอะไรลงไปเลยพี่น้องครับ ถ้าคนตกเราอยู่ด้วยกันไม่ไปไหนได้ไหมพี่น้องครับ อันข้อที่หนึ่ง ประชาชนแค่หนึ่งตามนั้นพี่น้องครับ สวัสดีไปยังพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านไล่ปั่นไอ้สั้นแผดให้ผักประหยัดปัดทุกคนต่างก้าวคน
การเมืองต่างจากนักเลือกตั้งพี่น้อง นักเลือกตั้ง พี่น้องว่าดีไหมครับ เพราะถ้าเรานำสงขลาเป็นศูนย์กลางแห่งการท่องเที่ยวได้พี่น้องครับด้านด้านสุขภาพได้พี่น้องครับมันจะสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนมหาศาลครับพี่น้องครับเรามีนโยบายที่จะสนับสนุนกลุ่มเหล่านั้นแน่นอนพี่น้องครับนั่นข้อที่สามการทำรายได้ให้กับพี่น้องก็ไม่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นพรรคเป็นศูนย์กลางของการสร้างงาน สร้างโอกาส ขอความสุขความสวัสดีมีกับพี่น้องเขตหนึ่งชาวสงขลาทุกคนครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
พี่น้องครับ ลำดับต่อไป
ยังไม่จบนะครับพี่
ยังไม่จบพี่น้องครับลำดับต่อไป วัน
ผมขอพี่น้องช่วยสนับสนุนผู้สมัครในเขตของพี่น้องและช่วยสนับสนุนผมกันกับเบอร์ยี่สิบหกพรรคประชาธิปัตย์ครับขอขอบคุณกับพี่น้องครับ
ปรบมือนะครับ เขตสาม ตัวเดินสมยศพายด้วย เขตสามสมยศพายด้วย ต่อไป หัวหน้าทีมเมธีอรุณ ก็ทึกพี่น้องครับ นี่เขตสามนะครับ เขตสามอำเภอหาดใหญ่เบอร์เซ่กันลาวพี่น้องครับ ที่อยู่ในบัญชีรายชื่อของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เลกีบอกมีไร่คนพี่น้องครับนอกจากดรสามารถแล้วน้องครับ ดรรัชดาธนาดิเรกพบกับพี่น้องแล้ว ม่อมราชวงศ์ สัสิพิน จันทรทัศน์พี่น้องครับหรือว่าคุณชายน้อยครับย้ำกับพี่น้องว่า ใส่ ต้องเหลือประชาธิปัตย์ ผมเรียนกับพี่น้องสั้นๆนะครับเพื่อย้ำว่าประชาธิปัตย์เพราะไร้คนเขาบอกลูกหลานพี่น้องยังได้กินนุ่มที่โรงเรียนใช่ไหมครับ นี่นโยบายประชาธิปัตย์ผมเชื่อว่าลูกหลานพี่น้องได้กินนุ่มที่โรงเรียนถ้าไม่ได้กินแสดงว่าครูบ้านเรากินนุ่มแดก พี่ชัยออกไปนายชวนหลีกภัยมาเป็นแทน นายชวนหลีกภัยออกไปนายบัญญัติมาเป็นแทนนายบัญญัติออกไปนายอภิสิทธิ์มาเป็นแทนนายอภิสิทธิ์ออกไปนายจุลินมาเป็นแทน นี่นายจุลินนี่เป็นรัฐมนตรีมาไล่กระทรวงแล้วนี่รอเป็นนายก สมัยสองสมัยจุลินว่าพอแล้วนี่ แล้วรออยู่นี่ เพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ไม่มีวันตายให้พี่น้องเชื่อนะครับ ผมฟังด็อกเตอร์รัชดาพูดเรียกเดียวเว้นจริง พรรคบ้านพรรคอีมาข้อเป็นนายกสักปีว่าว่านี่แม่เอ้ยเจ้าพุทโธ
ประชาธิปัตย์นี่มันเป็นสถาบันทางการเมืองให้พี่น้องใบใจ
ประมาณเกือบสามล้านล้านพี่น้องครับ เราจะเอาออกมาประมาณสิบเปอร์เซ็นต์นี่ นี่คือประชาธิปัตย์คิด ถ้าเราทำวันนี้เอาเบี้ยออกมาสามล้านล้านเศรษฐกิจมันจะหมุนหมุนหมุนโมนี่มันคิดไม่เป็นนี่คนคิด